อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี แฟนๆหวยตะยอพารวยทุกท่านนะครับ ก็ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มา ดูนะครับชุด เนาะเด่น3ตัวมา1ตัวนะครับเนาะ ก็ จากที่เด่น3ตัวมา1ตัว3สูตรนะครับเนาะก็ ที่แอดจับให้ดูงวดที่แล้วนะครับ ก็มา97นะครับเนาะ มา95 97เลยนะครับ2ตัวนะครับเนาะ ก็เสียดายที่เราไปเน้นแต่96นะครับ มองข้าม95กับ97ไปนะครับเนาะก็เลยทำให้พลาด3ตัวบน เนาะ ก็ หลังจากที่ลง ชุดเด่นนะครับ เด่น3ตัวมา1ตัวแล้วก็ แอดก็จะให้ชมแต้ม110หน่วยด้วยนะครับเนาะเพื่อ บางท่านนะครับที่ถามหาท่านจะเอาไปจับเอง ก็ แอดก็จะลงให้เหมือนกันนะครับในคลิปนี้เลยนะครับเนาะ จะได้ไม่ต้องหายากวุ่นวายนะครับ ก็พอแอดทำ จับคู่โต๊ดให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแอดก็จะจับ3ตัวนะครับจับ3ตัว ตรงโต๊ดนะครับชุดเต็มก่อนนะครับแล้วก็จะมาลงชุดตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ชุดตัดชุดฟันก็ อาจจะลงก่อนออก วันหรือ2วันนะครับเนาะ อ่ะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางนะครับ เรามาดูคำเตือนช่องกันก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ อ่ะมาดูนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็จากงวดที่แล้วนะครับเนาะเนี่ยที่เราจับนะครับ ที่เราจับเนาะ ก็ชุดเด่นเราก็ได้แล้วนะครับ95 96 97นะครับเนาะแต่แอดก็ ดูตัวชนมากไปนะครับตัวชนก็ชน96นะครับมันพลาดไปนะครับเนาะก็ ผิดก็ว่าตามผิดนะครับ สูตรมาเข้าทุกสูตรนะครับแต่ว่าเราจับผิดเองนะก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอานะครับก่อนที่จะไปดู นะครับก็เรามาดู แต้มรวม110หน่วยก่อนนะครับว่า เป็นมายังไงเนาะ ไฟขาดแล้วมั้ง เรียบร้อย ได้ ซื้อมาใช้ไม่คุ้มเลย มาแล้ว มาดูนะครับ แอดให้ดูก่อนแต้ม110หน่วยนะครับ แต้ม110หน่วยนะครับ ก็ นี่นะครับ เดินดีนะครับเนี่ยยังไม่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก597นะครับแต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งอยู่นี่นะครับแต้มหนึ่ง ผ่านนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าแต้มคืออะไรนะครับก็เอา3ตัวบนนี้แหละครับบวกกัน มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับก็เอาหลักหน่วยมานะครับเนาะ ก็ เราก็บวกนะครับ9บวก5เท่ากับ14นะครับ14บวก7นะครับเท่ากับ21นะครับเนาะ เนี่ย มันก็จะเอาเราก็เอาแค่หลักหน่วยนะครับเนี่ยหลักหน่วยที่ผลบวกนะครับเลข1นะครับก็เป็นแต้มหนึ่งนะครับเนี่ยแต้มหนึ่ง อ่ะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับแต้มเด่นนะครับ แต้ม เด่นรวม110หน่วยบนนะครับก็ แต้ม0แต้ม1นะครับแต้ม2แต้ม3แต้ม6แต้ม7แต้ม4นะครับเนาะ ก็ ท่านที่รออยู่ก็เอาเก็บไปใช้นะครับ FC ที่รออยู่ที่ถามหากันนะครับก็เก็บไปใช้นะครับเนาะแต่ก็ใช้อย่างระวังนะครับ อ่ะแคปนะครับ1 2 3อ่ะไปนะครับ อ่ะมาสูตรนี้นะครับ เด่นบน3ตัวมา1ตัวนะครับแอดบอกว่าเด่น เน้น10หน่วยนะครับเนาะ มันก็มาจริงๆครับ10หน่วยเพราะว่าอะไร มาสูตรนี้งวดนี้นะครับมา7หลักร้อยนะครับอันนี้มาก็มาหลักร้อย อันนี้มาหลัก10อันนี้มาหลักหน่วยอันนี้มาหลักร้อยนะครับงวดนี้ผิดนะ9 6 7นะครับงวดนี้นะครับมา2ตัวเลยนะครับ9กับ7เนี่ย9กับ7นะครับนะ ผ่านนะครับเนี่ย597นะครับผลออก งวดนี้นะครับเด่นนะครับ7 4 5นะครับรอผลนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับเด่น3ตัวมา1ตัว เนาะ ก็ เอาไปพิจารณาเอานะครับเนาะ มาอีกสูตร อีก2สูตรนะครับเนี่ย2สูตรพระเอกเลยนะครับเนี่ย2สูตรนี้เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรแรกนะครับ901นะครับ567นะครับเนาะไม่มีตัวชนนะครับเราก็มาจับเป็นคู่โต๊ดนะครับก็เป็น9795นะครับ มาครบเลย3ตัวบนเนาะ7อยู่นี่นะครับ5อยู่นี่9อยู่นี่ เนาะ597นะครับถูกนะครับเนาะ ตอน ที่แอดจับให้นะครับมันมีตัวต่าง ก็มีตัวต่างก็คือนี่นะครับ567เนี่ย567 901 901นะครับ แล้วก็967นะครับเนี่ยชน9ตัวเดียวเนาะ9จับ9มา95 96 97เนี่ยนะครับเนาะ มันมาคู่โต๊ดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคู่โต๊ดกัน สำหรับ งวดนี้นะครับเลขเด่นนะครับชน6นะครับตัวชนเนาะ งวดนี้มีตัวชนนะครับ ชน ถ้าชน2ตัวนี้ มันก็มีตัวต่างอยู่คือตัวนี้นะครับ745นี่นะครับเนี่ย745แต่ถ้าเอามาชนกันจริงๆนะครับก็จะมีชน7ก็มีนะครับ7ก็มี4ก็มีนะครับ5ก็มีเนี่ย745ชน3ตัวเลย แต่นะครับเราก็ยัง ยึดเอาตัวนี้นะครับมาจับเป็น คู่โต๊ดนะครับแล้วเอาตัวนี้มาตัดอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะมาดูครับเนาะวันนี้ชน6นะครับรอผลนะจะมาหรือเปล่า นะครับถ้าไม่มาก็มาตัวต่างก็เรามีเฮนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับคู่โต๊ดที่แอดจับให้เมื่อคืน นี่คือ ชุดนี้นะครับชุดบนมา1,000,000%นะครับ แอดเขียนไว้ตรงนี้นะกัน มา1,000,000% นะครับ นี่เนาะมา1,000,000%แต่แอดต้องเปลี่ยนวิธีการถ่ายแล้วล่ะต้องเปลี่ยนเป็นมุมกว้างแล้ว จะได้มองเห็นชัดนะครับเนาะ ก็ เด่น ตัวแรกนะครับก็จะเป็น678นะครับ เนาะ678แล้วก็456นะครับเราก็มาจับเลยนะครับเนี่ย64 65 66 74 75 76นะครับ84 85 86เนาะ ถ้าเราเอาตัวนี้มาใส่เพิ่มนะครับ <coughs> เนี่ย745นะครับ745เราก็เอามาเทียบนะครับ745 แต่745เนี่ยมันชน ถ้าเอามาชนฝั่งนี้ก็จะชนแค่4ตัวเดียวนะครับก็เอามาจับ6 7 8นะครับเนาะ แต่ถ้าเอามาจับอีกข้างหนึ่งเนี่ย ก็ชน7ตัวเดียว7จับ4 5 6เนาะแต่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับดูดีๆนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าเลขมันชนถ้าเลขมันมาอย่างนี้นะครับตัวนี้745นะครับ745 745เนี่ย745นะครับ เรามาจับชนกับคู่บนนะครับ คู่โต๊ดข้างบนเนาะ64มีชนไหมครับ64ชนคู่นี้นะครับเนี่ย อันนี้คือชุดเด่นนะครับเนี่ย เด่นละเราได้ชุดเด่นหนึ่งชุดละนะครับ64นะ65มีไหม65ไม่มีนะครับ66ไม่มีนะครับ74ไม่มีนะครับ75ไม่มี76ไม่มีนะครับ84ไม่มีนะครับ85ไม่มี86ไม่มีนะครับ แต่ที่มันชนอยู่ตอนนี้ก็คือ46นะครับเนี่ย ชนอยู่ชุดนี้นะครับ46 46นะครับ ถ้าเรามาจับข้างนี้ถ้าเรามาจับ4 4 6 4 7 4 8มันจะมีตัวนี้นะครับที่เด่นอีกตัวหนึ่ง เนาะ นี่ ตัวไหน เอาเป็นว่าเรายึดไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะ64นะครับคู่โต๊ด64นะที่เด่นที่สุดนะครับ ตอนนี้ หรือถ้า ท่านไหนมองแล้วว่าเอ๊ะแอดจับไม่ถูกอย่างนี้ก็ลองจับดูนะครับเนาะ ลองจับดูนะครับ ถ้าเราเอาสองสูตรนี้มาชนกันนะครับมันก็ชน มันจะชนแค่4ตัวเดียวนะครับเนี่ยเลขชนฝั่งเนี้ย ชน4ตัวต่างนะครับตัวนี้คือตัวต่าง เพราะฉะนั้น ตัวที่เด่นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมี64 74 84นะครับเนี่ย3ชุดเนี่ย64 74 84นะครับเนาะ ก็ เอานี่มาจับเอามาชนกันนะครับอันนี้ก็จะชน ที่เลข4กับเลข5ชน4ชน5แอดมองผิดแอดมองผิดมองพลาดนะครับขออภัยที เนาะ ก็4กับ5นะครับ ตัวนี้มี6อีก6 3ตัวก็จะเป็นนี่นะครับ ชุดเด่นเนาะ85นะครับ86 76นี่แหละ อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ย เอาไปมาจะชนเด่นทุกตัวเลยทีนี้แต่ว่าที่ชนกับตัวแรกก็จะมีแค่46ชุดเดียวนะครับเนาะแต่ ถ้าท่านไม่ชอบ46ท่านก็สามารถเอาคู่อื่นมาจับได้นะครับมันถ้าท่านไหนที่ดูตั้งแต่คลิปแรกอ่ะ ท่านจะเห็นแล้วนะครับ ว่ามันมีตัวต่างแล้วนะครับ มันมีตัวต่างสามารถเอาตัวนั้นมาจับเสียบได้เนาะ เอาเป็นว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับแต่ว่า คู่โต๊ดนะครับที่เด่นที่สุดตอนนี้ที่มีชนเนาะก็ชนกับ คู่แรกนะครับก็จะเป็น 6 4 x นะครับหรือก็ไม่ก็ 4 x 6นะครับ นี่คือชุดเด่นเนาะ นี่คือชุดเด่นนะครับ เด่น เนาะ ก็เดี๋ยว แอดขอ หาอีกตัวก่อนนะครับมาเสียบใส่ก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนมาใส่นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาจับหลักอีกทีนะครับเพราะว่าตัวมันมีตัวชนหลายตัวนะครับเนาะแต่เบื้องต้นก็เด่นชุดนี้นะครับ คือเด่น64นะครับ 64x เดี๋ยวแอดขยับกล้องกันนิดนึงเนี่ยนะครับ เนาะ เด่นนะครับ 64x หรือ6หรือ 46x นะครับ หรือ 4x6 นะครับเนี่ย เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่ามันจะมาในแนวไหนเดี๋ยวแอดขอไล่สูตรอีกทีนะครับว่ามันจะมีตัวต่างตัวไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ รวยรวยรวย